วันนี้ cast GTA ดีกว่านะไม่รู้จะเล่นเกมอะไรอ่ะ cast GTA เกมบ่งบอกอายุ เราก็มาอยู่กับ CJ นะครับ คลิปนี้ มาอยู่ที่ CJ
Oh shit.
เราไม่ได้เจอ หน้ากัน
Here we go again.
น่าจะตั้งแต่ป.3 มั้งหน้านายก็เปลี่ยนไปเยอะเหมือนกันเนี่ย CJ
สวัสดีครับ
ทำไมหน้านายเหมือน พี่เท่งเลยวะ แล้ววันนี้นะครับเราก็ อยู่กันในเกม GTA นะครับผมนะเกมบ่งบอกอายุนะครับ ก็ถ้าใคร มีหนวดแล้วตอนนี้ก็น่าจะเคยผ่านเกมนี้มาแล้วนะครับ ก็เกมนี้มันก็เอามาทำเป็น remaster นะครับผมนะ ก็ภาพก็สวยขึ้นเยอะนะครับ ตอนที่ผมเล่นตอนนั้นก็ภาพดินน้ำมันนะ เฮ้ย นี่เป็นแก๊งม่วงนี่หว่า แก๊งม่วงไอ้สัตว์มาดีมาดีเอ้ยแม่งมีปืนไอ้เหี้ยแม่งมีปืน โอ้จะยิงเดียวเลย โอ้แม่งลง <laughs> แม่งลงมาแล้ว เอาแล้วแม่ง เอาแล้วเพื่อนมึงอะ เอ้า มึงไปนู่น มึงทิ้งเพื่อนไว้นี่ What the fuck ก็ไอ้เหี้ย AI ยังหลอนเหมือนเดิม แล้วก็วันนี้นะครับ เราจะมาใส่สูตรกันนะผมนะ ก็เริ่มที่สูตรแรกนะครับ อีโซ แยมนะผมนี่ดูเงินดูเงิน ดูเงินเงิน250,000เงิน250,000กูแบบ รวยเลยอ่ะรวย เอาแล้วนี่เฮียอะไรเนี่ยเอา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  เอา what the fuck what the fuck man motherfucker what the fuck หลบกันหลบกันหลบกันเดี๋ยวก็ใส่สูตรเดี๋ยวก็ใส่สูตรกันเดี๋ยวดูแป๊บดูแป๊บจดมา K J K S Z P J นี่มาไอสัตว์กูมีปืนแล้ว กูมีปืนแล้วมา มาไอเฮียมา มาลูกซองนี่แหละ มึงคุยอะไร มึงคุยอะไรกูยิงขึ้นฟ้ากูยิงขึ้นฟ้าเอ้าแล้วแม่งหนีเอ้ามึงมาสามแล้วมึงหนีกู what the fuck นี่มาดิสัตว์นี่เมื่อกี้ใครห้าวเมื่อกี้ใครห้าวอ้าวแล้วมึงหลบอะไรมึงก้มอะไร ไม่มีอะไรครับจ่าเอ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 าจ่าตำรวจตำรวจมันยิงผมตำรวจ ตำรวจเอาไอ้เหี้ยตำรวจ โอ้ตำรวจดูตำรวจเมืองนี้โอ้โห สะทุนมาจัดตำรวจนายยืนทำไรล่ะ ยืนทำไร ยืนทำไร ถังดับเพลิงฉีดแม่งถังดับเพลิงฉีดแม่งเอาแล้วแม่งตายจริง แล้วแม่งตายจริง เฮ้ยเอาได้เล่นได้เล่นไอ้นี่ ไอ้เฮียนี่ เอาอะไรจัดการมึงดีวะ ไม่เอาแล้วกันกูขอรถแล้วกันกูขอรถกูขอรถแล้วกัน กูขอรถแล้วกันขึ้นไงวะ เฮ้ยเฮียลิขสิทธิ์ นี่ยกล้อยกล้อยกล้อเด็กแว้นยุค90เด็กแว้นยุค90เด็กแว้นยุค90นี่ เอาแล้วอะไรเอากูลงดิเอากูลง เอาแล้วชนไอ้เหี้ยนี่ตายแล้วตำรวจไม่ทำอะไรเลย What the fuck ตำรวจเมืองนี้นี่ไม่ต้องมีก็ได้มั้ง ตำรวจเมืองนี้ไม่ต้องมีหรอก จริงๆอะ ไม่ต้องมีตำรวจเมืองนี้ไม่ต้องมี ตำรวจเมืองนี้ไม่ต้องมีหรอกไอ้เหี้ยไม่ทำครัวอะไรสักอย่าง เฮ้ยตำรวจมาว่ะเราต้องลบว่ะ สูตรอะไรวะสูตรอะไรวะสูตรอะไรวะ A S N A E B เรียบร้อย เรียบร้อยผมยัดเงินตำรวจอ่ะ ยัดเงินตำรวจ ใส่หัวไปซะไอ้สัส เฮ้ยรถดับเพลิงว่ะ ผมมีความคิดดีๆว่ะทุกคน ขอเอ้ยไม่ใช่มึง ไม่ใช่คันนี้ CJ เอ้า นี่คันนี้คันนี้คันนี้ ถ้าทุกคนเคยเล่นทุกคนน่าจะเคยทำแบบนี้นะ แบบเนี้ย แบบว่า <laughs> ฉีดน้ำใส่คน ฉีดน้ำใส่คน แบบว่าเราเล่นนี่แบบว่าเราเล่น GTA นะแบบเราจะไม่ทำภารกิจกันนะผมนะทุกคนน่าจะรู้กันนะครับเราชอบมากวนส้นตีนชาวบ้านนะครับ กวนส้นตีนชาวบ้านประชาชนนะครับ นี่ไอ้พวกนี่เลยเราไม่ถูกกับไอ้พวกนี้นะครับแก๊งม่วง นี่สงกรานต์วันนี้สงกรานต์อาบน้ำหน่อยอาบน้ำหน่อยพวกมึงอ่ะอาบน้ำหน่อยตัวเหม็นหมดแล้วอาบน้ำหน่อย อาบน้ำหน่อยนะน้องอาบน้ำหน่อย อาบน้ำหน่อย อาบน้ำหน่อย อาบน้ำหน่อยกูเหยียบแม่ง อู้วันนี้วันสงกรานต์ นี่วันสงกรานต์ว่ะวันนี้วันสงกรานต์ เล่นน้ำกันหน่อยเล่นน้ำเล่นน้ำหน่อยเล่นน้ำ ไหนพวกนี้ไม่อาบน้ำว่ะดูก็รู้นะ เออกลิ่นทะลุจอเลยอาบน้ำอาบน้ำพวกมึงอ่ะ เอออาบน้ำอาบน้ำ อาบน้ำเสร็จกูปิ้งย่างแม่งกูปิ้งย่างแม่ง กูปิ้งย่างแม่ง เอาแล้วนายอยากมีเหรอ เออตำรวจยิงมันเอาแม่งไอ้เหี้ยยิงกูเหรอยิงกูเหรอยิงกู คือผมเล่นไม่รู้จะทำอะไรนะคือก็ไปเรื่อยอ่ะ เอาแล้ว2 ดาวแล้วว่ะกูจะตายแล้วเนี่ย แล้วสูตรหน่อย A S N A E B เรียบร้อย เรียบร้อยอันนี้ก็จะเป็นกาลิกนะผมแล้วดูไซเว่น ดูไซเว่น นี่เป็นกาลิกนะครับกาลิก นี่เดินกาลิกนะครับ ถ้าเราขับรถนี่มันจะมีขึ้นให้เรากดแบบอะไรด้วยนะ เออกาลิกนะครับอันนี้ก็จะเป็นแกงกาลิกนะครับ ฟันแม่งเลยแทงแม่งเอ้ย เฮียกาลิกมีปืนกาลิกมีปืน กูโดดแม่งกาลิกมีปืนอ้าวแล้วกูเฮียตาย <laughs> ถ่ายเล่นลืมดูเลือด ก็คลิปนี้ก็อาจจะไม่มีอะไรมากนะครับ ก็มาเล่นแบบว่า ผมหายไปนานอ่ะ ก็มาทำคลิปแบบว่า อะไรแปลกๆมากนะ ปกติเล่นแบบ ฟีฟ่านะผมนะ เล่นแต่ FC Mobile นะครับ อันนี้ก็ แบบว่าหายไปทั้งที่อ่ะ ก็แบบว่า มาทำเอ้ยกูรำคาญเสียงปืนว่ะไอ้เหี้ย ไปไกลส้นตีนกูดิสัสไปไกลส้นตีนนี้พวก นี่เรามาใส่สูตรดีกว่า เล่นสูตรดีกว่า อันนี้มันเขียนว่าสูตรต่อยหนักนะ ผมก็ไม่รู้ว่าต่อยหนักจริงหรือเปล่านะ เดี๋ยวเราจะลองกับกาลิกคนนี้นะครับ <laughs> กาลิกล่วง เฮ้ยพี่คนนี้เท่ว่ะโหพี่คนนี้เท่จัดโคตร OG แล้วพี่คนนี้โคตร OG สักหมัดกับผมไหมพี่ <laughs> หมัดหนักกูนึกว่าไซตามะ ไซตามะ CJ มาดี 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 กูตลกว่ะไอ้หมัดเดียวจอด กะลิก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  เฮ้ยเราเจอพี่ OG แล้วเฮ้ยเราเดินจับมือกันโอ้โหคน โอ้โหคนโสดอย่างกูเจ็บว่ะ ไอ้นี่ไม่ต้องใช้หมัดนะครับ อันนี้ต้อง แบบว่า อันนี้นะครับ <laughs> นี่นะครับต้องอันนี้นะครับ กูไม่ชอบคนมีความรักว่ะโทษที ลุงปิวเฮียลุงปิวตำรวจตำรวจ ตำรวจเหรอ <laughs> กูเป็นไซตามะ กูคือไซตามะเว้ย กูไซตามะตะวันตก กูคือไซตามะแห่งโลกตะวันตกไอสัตว์ กูไซตามะโลกตะวันตก โอ้ยเหี้ยอย่างมันเลยว่ะกลับมาเล่นแล้วมันจัด โอ้แล้ว3 ดาวแล้วตอนนี้ แล้วก็สูตรต่อไปนะครับที่เราจะมา กดกันนะครับก็คือ รถบินได้นะครับผมนะเดี๋ยวเราจะลอง <laughs> ขับรถดูนะครับ
I'm dangerous. What a record. It's beautiful. I tried out for Bell Biv DeVoe.
นี่
I nearly made it. We just couldn't agree
รถบินได้นะครับ มันเป็นสูตรรถบินได้นะครับ นี่รถบินได้อย่างกับแฮร์รี่พอตเตอร์นะครับ
It's time to get off your fat ass and
แล้วโคตรเร็วแล้วโคตรเร็ว แต่บังคับยากนะ นี่ตีนี่เอ้ยอุ้ยไม่พัง ไม่พังแต่คว่ำกูลงก่อนแล้วเหี้ยระเบิดระเบิดระเบิด นี่ตอนนี้เราอยู่ที่กลางเมืองเฮ้ย เจออีกแล้ววะ รับไม่ได้วะเดี๋ยวแจกโอเล่ให้นะลูกอมอันนี้เป็นลูกอมโอเล่นะครับ นะลูกอมรสหวานเอ้าเราวิ่งทำไมอ่ะโอ้โหอุตส่าห์แจกลูกอมอ๋อตำรวจก็อยากได้เหรอ ตำรวจก็อยากได้ทำไมไม่โดนเลยวะ เอ้าไอ้เหี้ยเอ้า <laughs> มือลั่น มือลั่นแล้วผมมือลั่นไปกดระเบิดเอ้ากูแตกเอง ก็บอกแล้วนะครับคลิปนี้ไม่มีหายเลยนะครับ ไม่มีจริงๆนะ เผลอๆชื่อคลิปก็จะไม่ตั้งด้วยนะครับ
Look here, are you hungry?
นี่รถบิน ได้
I love eating salad.
<laughs> ไม่โคตร จี้ เลยใครไม่คิดสูตรนี้วะ
Put on some Harlem's Underground Bear and fire one up and relax as I play tag with the love tree.
คือแบบว่าเป็นสูตรที่ปัญญาอ่อนนะมันเป็นสูตรที่ไร้สาระนะ ครับ
I'm ready to go into battle, baby, and you about to be my prisoner.
นะรถบินได้ แล้วหมัดหนัก ลงมากูเป็นไซตามะต่อ ไซตามะไซตามะ ไซตามะ ไซตามะ ใครก็เอากูไม่ลงอ่ะกูบอกเลย กูแบบว่ายิ่งกับมูฮัมหมัดอาลียิ่งกว่ารถถังอ่ะ ยิ่งกว่ารถถังอ่ะไอ้ กู รถดูดซ่วมไอ้สัตว์ทำอะไรผิดหรอกูทำอะไรผิดหรอกูทำอะไรผิดหรอกูทำอะไรผิดหรอ กูทำอะไรผิดกูทำอะไอ้อุ้ยตำรวจไอ้เหี้ยนี่เป็นมวย เหี้ยนี่เป็นมวยอยู่นะตายยากแล้วหายไปไหนแล้ว ไอ้นี่เป็นมวยไอ้เหี้ย เดี๋ยวลบตำรวจก่อนไอ้พวกเหี้ยนี่ชอบวุ่นวาย โอ้กำลังจะ ไอ้นี่เลยกำลังจะแจกลูกอมเลย แต่ว่าลูกอมเป็นความรักนะครับ นะคือแบบว่าถ้าเรารักใครเราก็ ให้ลูกอมเขาไปนะครับ คือเรารักใครเราก็ให้ลูกอมเขาไปนะผมนะ นี่นะครับให้ลูกอมแห่งความรักนะครับนี่ แบบว่าบ้านเมืองก็จะสวยงามนะครับนะถ้าเรามอบความรักให้แก่กันนะครับ นี่นะครับมอบความรักนะครับบ้านเมืองก็จะสวยงามนะ เย็ดไอ้เหี้ยนี่อย่างเท่ ไอ้เหี้ยนี่อย่างเฟี้ยวใส่ทองใส่เลดไอ้เหี้ยนี่อย่างเฟี้ยว ไอ้เหี้ยนี่อย่างเฟี้ยวอ่ะ อย่างเฟี้ยวอ่ะอย่างเฟี้ยวไอ้เหี้ยไปนอนตาย ข้างต้นมะละกอไอ้เหี้ย
2,000 years later.
นี่เดี๋ยวเรามาแบบว่าทำภารกิจกันมั่งนะผมนะ เรากวนส้นตีนประชาชนมาเยอะแล้วเดี๋ยวเรามาทำภารกิจดีกว่า นี่ภารกิจแรกของเรานะครับ นะเราดูหน้า CJ แม่งอย่างเหวอ
สวัสดีครับ
หน้าอย่างเหวอ หน้าเหวอจัดไม่เหมือนที่เล่นในเพตูเลยโอ้โหที่เล่นในเพตู CJ แบบอย่างเฟี้ยวอ่ะ ไอ้เหี้ยนี่กูนึกว่าคณะสามชาไอ้เหี้ยนึกว่าจะว่าชิงร้อยชิงล้านอ่ะ นะครับนี่ CJ เศร้านะครับนะ แม่ตายนะครับ ไอ้เหี้ยเราเป็นเหี้ยอะไรเราเดินวนเพื่อ ไอ้เหี้ยไม่รู้บ้านเองเหรอไอ้เหี้ยเดินวน นี่อันนี้พี่เท่งนะครับนะพี่เท่ง เท่งนะครับ อันนี้พี่เท่งนะครับอันนี้พี่โหน่งนะครับ เอ้ยพี่โหน่งนะครับผมนะ พี่โหน่งไม้เบสบอลนะจะฟาดหัวพี่เท่งแล้วนะครับ จริงๆอันนี้มันชื่อแบบว่าชื่อไอ้สโมกี้ไบนะครับผมเรียกว่าไอ้สโมกี้ไบนะครับ นะแม่งไอ้สโมกี้ไบนะครับ แต่ว่าผมขอ spoil หนึ่งนะผมนะก็เกมนี้มันก็เก่าอะนะ ไอ้นี่นะครับมันทรยศนะครับผมนะ ทรยศแบบว่า CJ นะ กอดีกว่าเหี้ยแม่งแพร่มหูฟังไม่ออกหรอกนี่เราก็กอไปเลยนะครับนานนะครับนานนะภารกิจแรกคือแบบ cutscene โคตรนานนี่มีบิ๊กสโมกนะครับไอ้สโมกี้ไบ
Ballers, drive by.
ไอ้เหี้ยเราซาลิมาครับ
Oh, motherfucker.
โอ้ยเหี้ยรถแม่งระเบิด motherfuck
Back to the hood, man. It's too crazy around here. Grab a bike and pedal.
แล้วเราก็ ไปโดจักรยาน
Either you ain't forgotten that.
ใครก็ไม่รู้นะ
Follow my lead.
อยู่ดีก็ไปโดของเขานะแบบว่าภารกิจแรกอะหลายๆคนน่าจะเคยเล่นนะภารกิจแรกแล้วหลังจากนั้นก็ไม่เล่นอีกเลยนะก็ไปกวนตีนประชาชนต่อนะ ไปไปไป นี่ยกล้อ ยกล้อ ยกล้อ ยกล้อเด็กแว้นนะครับเด็กแว้น เด็กแว้นยุค90ไอ้เหี้ยนี่มันไอ้เหี้ยนี่ยิงกูอย่างเดียวนะเฮ้ย ไอ้เหี้ยมากันตั้ง4 คนมึงยิงกูคนเดียว
Shit, a baller's car's onto us. Split up.
นี่นะมันไล่แบบว่าไล่ไอ้นี่นะมันชื่ออะไรไม่รู้อะผมจำไม่ได้วะแล้วก็มีเรื่องตลกอีกเรื่องนึงนะผมไม่รู้ว่าตลกหรือเปล่านะคือว่าผมนะครับตอนนั้นก็ยอมรับแหละว่าเล่นเถื่อนนะครับ แต่มันจะมี GTA ภาคหนึ่งนะเทียบเหมือนแบบว่าลง mod อะลง mod แบบมั่วๆไอ้เหี้ยแล้วมันเป็นภาคเบนเทนอะ ไอ้เหี้ยแล้วตอนนั้นกูเชื่อกูซื้อมาแม่งเล่น save หาย คือแบบว่าผมเล่นนะแล้วแบบเซิร์ฟแบบว่า save ไอเนี่ย save GTA แบบว่าภาคเนี้ยหายนะครับแล้วกลายเป็นแบบว่า mod เบนเทนนะ ไอ้เหี้ยเราเล่นไม่ได้ด้วยแล้ว save หายด้วยตอนนั้นคือแบบว่ากูร้องอะ บอกเลยว่าร้องนะครับ คือแบบว่าผมเล่นแบบว่าจบอยู่นะ ผมเคยเล่นจบอยู่ แต่จบแบบว่าโดยใช้สูตรนะครับแบบว่าพวกสูตรอมตะกระสุนไม่จำกัดนะครับ คือแบบกูเล่นจบแล้วว่ะไอ้เหี้ยแล้วกูไปหลงเชื่อ mod เบนเทน ไอ้เหี้ย save หายเลยคือตอนนั้นแบบว่ากูเลิกเล่นเลย นะ แล้วเราก็แพร่มมาจนจบนะครับจนแบบว่า มาถึงบ้านนะ นี่สูตรอะไรวะ ผมมีอีกสูตรหนึ่งนะ PRIEBJ อีเหี้ยอะไรเนี่ย What the fuck สูตรอะไรเนี่ย
ท่านสมาชิกชมรมคน
โอ้แล้ว CJ กูมาดแบบว่านักเลงอ่ะแบบว่า แก๊งสเตอร์อ่ะไอ้เหี้ยนี่แล้วนี่เหี้ยอะไรเนี่ย